ค่ะตัวที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย grape seed แล้วก็พวกโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ ตัวนี้ก็จะไม่แสบเนาะ
ไม่ค่ะ
น้องโซดาทำไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
จะชอบนะคะเพราะว่าเหมือนผิวจะแบบใสขึ้น มีคนทักหลายคนเหมือนกัน
ขอเข็มที่สองค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเพิ่มความขาวใสนะคะเป็นสารตั้งต้นของตัวกลูตาไทโอนนะคะ
อืม
ก็คือแต่ว่าที่นี่เราไม่ได้ฉีดกลูตาไทโอนเนาะ เพราะว่าจริงๆมันค่อนข้างอันตราย
แบบนั้นอันตรายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่ก็
หลายๆคนกลัวตรงนั้นเนาะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนดีท็อกผิวทำให้ผิว ใสขึ้น
อืม ผิวลื่นด้วยนะคะพี่หมอ
หรอทำไปแล้วลื่น
ค่ะผิวเหมือนจะแบบใสแล้วก็ดูแบบลื่นขึ้น
มันจะนุ่มๆ
ค่ะ
แต่จริงๆก็ต้องควบคู่ไปกับการทาครีมกันแดดเนาะ แล้วก็ทามอยเจอไรเซอร์ใช่เป็นประจำ
อืมบำรุง
แล้วก็หลบเลี่ยงแสงแดดจัดอะค่ะเนาะ
เดี๋ยวนี้แดดแรงเนาะพี่
ใช่
ทำให้ผิวคล้ำด้วย
ปวดไหม
ไม่ค่ะ
เราทำกันกี่รอบแล้วเนี่ย
โหสระทำ บ่อยอะค่ะเพราะชอบด้วยอะค่ะเห็นผลก็เลยอยากทำ
แล้วพวกไมเกรนภูมิแพ้อะไรน้องโซดาน้อยลงไหมคะ
ใช่ภูมิแพ้สระไม่ค่อยเป็นเลยหลังๆเมื่อก่อนจะแบบขึ้นผื่นขึ้นอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเลย
โอเคดีเลยเนาะ
ได้ผลต่อเนื่องหลายอย่าง ผิวใสด้วยภูมิแพ้ด้วย
ส่วนมากบางคนจะมาฉีดไม่ได้ไม่ได้หวังขาวเนาะ อาจจะเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันมากกว่า
ใช่ช่วยเรื่องแบบ ตอนแรกสดาไม่ได้หวังขาวเพราะสดาขาวอยู่แล้ว
อืม
คืออยากได้เรื่องภูมิแพ้แต่แบบบวกได้ผิวใสเพิ่มขึ้นอีก
ใช่ไหม
สบายเลย
กลายเป็นผลพลอยได้
ใช่ค่ะ
อันนี้จะตุ๊บๆนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นวิตามินซี megadose นะคะ ก็คือจะ เป็นวิตามินซีเข้มข้น แล้วก็ คอลลาเจนที่เป็นสารอาหารของผิวอะค่ะ
อืม อืม
แสบไหม
ไม่ค่ะ มีจะมีนิดนิดจี๊ดนิดนิดๆแต่ไม่ได้แบบมากอะไรอย่างเงี้ย
น้องโซดาทานเอ่อพวกอาหารเสริมด้วยไหมคะ
มีทานบ้างค่ะทานแล้วก็บางช่วงก็หยุด
ค่ะ ถ้าทำตัว Miracle Crytal White เนี่ยก็จริงๆหมอแนะนำให้ทานพวกวิตามินซีควบคู่ไปด้วยเนาะวันละหนึ่งพันมิลลิกรัมใช่
วิตามินซี จะได้ผลดีใช่ไหมคะ
ค่ะ